ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน เพื่อทูลขอรับฟังธรรมต่อพระองค์ พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมมาแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า กายนี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใคร กายทั้งหลายจะสลายไปตามกาลเวลา เรานี้หนาเป็นใครมาจากไหน ก่อนมาเกิดเราเป็นใคร ไม่รู้จักเข้าใจแม้ตนเอง มีกายอยู่ เรียกว่าเรา หากกายดับเราอยู่ไหน แล้วจะยึดติด ยึดมั่นไปทำไม แม้ร่างกายก็ยังไม่ใช่ของเราเลย แล้วผู้อื่นจะเป็นของเราหรือ สิ่งที่เรานั้นถือว่าเป็นของเรา เหนื่อยเพราะเขา เจ็บเพราะเขา ทุกข์เพราะเขาเพื่ออะไร ใครเอาไปได้สักสิ่งสักอย่างหรือ แม้ว่ากายที่เราถือว่าเป็นของเรา เขายังเน่า ยังเจ็บ ยังปวดได้ แล้วใครที่ว่าเป็นเรา แล้วเราที่ว่าเป็นใคร นั้นมาจากไหน สุดท้ายไม่มีใคร ไม่มีเรา ทุกอย่างว่างเปล่า นั้นเป็นเรื่องจริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ธรรมะในวันนี้ สอนให้ลูกนั้นรู้จักพิจารณา ในเหตุต่างๆ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่ร่างกายของเรา การที่มนุษย์เราเกิดมา ทุกคนมีชื่อเป็นของตนเอง มีสิ่งของต่างๆ ที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวว่าเป็นของเรา แต่ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ มันจะอยู่ได้นานขนาดไหน บางที ก็อยู่ได้ตลอดชีวิตของเรา บางที ก็อยู่ได้เพียงแค่ชั่วครั้ง ชั่วครู่เท่านั้น ลูกทั้งหลาย สิ่งทุกอย่าง ทั้งหลายทั้งปวงนั้น มันไม่เที่ยง มัน มีขึ้นมา และ มันก็จะมีดับไป ชีวิตของเราเกิดมา ตั้งแต่เล็กๆ ลูกลองมองดูเถิด ว่า ตอนที่เราเล็กๆมียายคนนั้น มีย่าคนนี้ มีป้าคนนั้นมีลุงคนนี้ ท้ายที่สุด เขาเหล่านั้น ก็ค่อยๆดับ และก็หายไป ทีละคนทีละคน คนที่เรารู้จักทั้งหลายนั้น เขา ค่อยๆดับ และหายไป พอหลังจากที่เขาตายไปแล้ว ก็ไม่มีชื่อของเขาอีกแล้ว ไม่มีอะไรที่เป็นของเขาอีกแล้ว ไม่มีเขาอีกต่อไป ทุกอย่างดับสูญว่างเปล่าลูกทั้งหลายเอ๋ยจงพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงเถิดว่าชีวิตของมนุษย์เรา เกิดมา ต้องตายเป็นแน่แท้ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง ก็จะต้องตายไป เมื่อตายไปแล้ว เรา เอาอะไรไปได้บ้าง ลูกทั้งหลาย ลูกเคยมีญาติ ที่มีสมบัติเยอะแยะมากมายหรือเปล่าเมื่อเขาตายไป เขานำไปได้สักสิ่งสักอย่างหรือเปล่า คน ที่ยากจน ที่เป็นญาติของลูก เมื่อเขาตายไป เขา เอาความทุกข์ความลำบาก เอาความยากจนนั้นไปด้วยหรือเปล่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวย ความยากจน ไม่ว่าจะเป็น ความดิ้นรนเร่าร้อนความสุขความทุกข์ทั้งหลาย ที่เราทุกคนนั้นมีอยู่ มันก็ไม่เที่ยง มันก็จะดับไป ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้และแน่นอน ลูกจงปล่อยใจให้เป็นกลางๆ พิจารณาให้ดีเถิดว่า สรรพสิ่งบนโลกนี้ ไม่มีอะไรเลยจริงๆที่เป็นของเรา แต่ก่อนโน้น เราเล็กๆอยู่ เราก็มีร่างกายผิวพรรณที่ผ่องใส สวย และมีความน่ารัก สดใสอยู่ในตนเอง เมื่อเราโตขึ้นมา ความสดใส น่ารักผิวพรรณที่สวยงามนั้น ก็หายไป เราก็กลับกลายเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ที่หัวดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ เป็นเด็กวัยรุ่น ที่เอาแต่ใจของตนเอง ก้าวร้าว บางทีโตมา จากที่เราติดพ่อติดแม่ การติดพ่อแม่นั้นก็หายไป กลับกลายเป็นติดเพื่อนมาแทน เมื่อครั้งเราโตขึ้นมาอีก ความรู้สึกทั้งหลายนั้น จากที่เราติดเพื่อน ติดสังคมสิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เราจะต้องไปเล่นไปเที่ยวด้วยกัน เราก็มามีครอบครัว เมื่อมีครอบครัวแล้วเราก็มาติดอยู่ในครอบครัว การติดเพื่อน ติดการเที่ยวการเล่นทั้งหลายนั้น ก็หายไปจากเรา ดับไปจากเรา เราก็มาติดในครอบครัว ยึดเหนี่ยว ยึดถือ มีความรักเกิดขึ้น ในอีกรูปแบบหนึ่ง ในครอบครัวนั้น ความรักที่เราเคยรักพ่อแม่ รักพี่น้องของเรา ก็จะค่อยๆจางแล้วก็หายไป เราก็ไปเกิดความรักกับครอบครัวมากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้เมื่อเราเติบโตขึ้นมา เราแก่แล้ว ก็มีลูกมีหลานขึ้นมา ลูกที่เขาเคยรักเรา เคยนอนกับเรา ผูกพันกับเรา เขาก็ต้องไปมีครอบครัว มีลูกเป็นส่วนของเขา สิ่งที่เรานั้นเคยมี ก็ได้หายไปในที่สุดอีก แล้วในที่สุด เราก็ต้องตายจาก ลูก สามี ครอบครัว ภรรยา พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ทุกอย่างดับหายไป จะเหลือก็เพียงแต่คนรุ่นใหม่ สิ่งใหม่ ที่มาใหม่ ลูกทั้งหลายเอ๋ย บนโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ แน่นอนแม้ทรัพย์สินเงินทอง สมัยแต่ก่อน เขาก็จะใช้เงินในอีกแบบหนึ่ง และเอาสิ่งนั้นนำมาเป็นสิ่งที่มีค่า ดึงดูดทุกคน พอผ่านไปยุคสมัยอีกสมัยหนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เรียกว่าเงินเหมือนกัน แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ลูกทั้งหลาย โลกใบนี้หมุนเวียนไปตลอดเวลา ทุกสิ่งเกิดขึ้นมา วิ่งไปตามกาลเวลา ดับไปตามกาลเวลา การที่เรานั้นยึดติด ยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ทำให้เราต้องเป็นทุกข์ เร่าร้อน อยู่ในใจของเราเสมอ การที่เราลุ่มหลงในสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ไม่ว่าจะหลงในกายของเรา กายของผู้อื่น ทำให้เรานั้นต้องเกิดการสร้างกรรม คือการเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมา หากว่าเราลุ่มหลงในกายของตนเอง เราก็จะเกิดการเบียดเบียนต่อผู้อื่น บางคนก็ต้องไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เพื่อให้ร่างกายของเรานี้ดูสวยงามเช่น ไปทำอาชีพที่เบียดเบียนต่อผู้อื่น สร้างความเดือดร้อนกับผู้อื่น ก็ช่างมัน ขอให้ฉันได้เอาเงินมา ทำให้ฉันสวยๆก็พอ ทำให้ฉันรวยๆก็พอ ทำให้ฉันสบายๆก็พอ หากเราลุ่มหลงในกายของผู้อื่น เราก็จะคิดว่าช่างมันเถิด ถึงแม้จะเบียดเบียนกับผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นนั้นต้องเป็นทุกข์ ถึงแม้จะสร้างเหตุของทุกข์ก่อเกิดแก่ใครก็ช่างมัน จะทำร้ายครอบครัวของใครก็ช่างมัน ขอให้ฉันมีความสุขก็พอ ขอให้ฉันได้เขามาครอบครองก็พอ คือการลุ่มหลงและติดอยู่ในร่างกายของผู้อื่น สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ การยึดติดยึดมั่นถือมั่น ทั้งหลายเหล่านี้ ทำให้เรานั้นสร้างกรรม เหตุของการสร้างกรรม เพราะว่าเรายังไม่รู้ความจริงว่า แท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ ไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นจริง และแน่นอน ทุกอย่างปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา เงินทองที่เราไปขวนขวายมาด้วยความทุกข์ยากลำบาก ด้วยการเบียดเบียนผู้อื่น ทำอาชีพในสิ่งที่ไม่ดีนั้น เมื่อได้มันมา เราก็เก็บมันไว้ไม่ได้ เราก็ต้องใช้จ่ายออกไป และในที่สุดมันก็ไม่ใช่ของเรา มันมา มันก็ไปอยู่ดี เราไม่เห็นว่าจะเอาอะไรไว้กับเราได้ ถึงแม้ว่าเราจะเก็บมันไว้ตุนมันไว้กับเรา ในที่สุดเราก็ต้องไปจากมันอยู่ดี เราก็ไม่เห็นจะนำมันไปได้เลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงอย่าลุ่มหลงในทรัพย์สินเข้าของต่างๆนั้น จนสร้างกรรม ทำให้ตนนั้นเป็นทุกข์ ทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์เลย เช่นเดียวกัน คนที่เรานั้นคิดว่าเรารักมาก จะต้องเอาเขามาเป็นของเรา แม้จะเบียดเบียนต่อใคร ขนาดไหนก็ช่าง แม้จะต้องเจอกับอะไรก็ช่าง จะลำบากขนาดไหน ขอให้ได้เขามาครอบครอง เมื่อเราได้เขามาแล้ว เราได้เขาจริงๆหรือเปล่า แม้กระทั่งตัวของเราเอง ยังไม่ใช่ของเราเลย แล้วคนอื่นจะเป็นของเราหรือ เราได้เขามาแต่กาย ใจของเขาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเหมือนกัน เขาก็เหมือนกันกับเรา จากวันหนึ่งก็ต้องดับไป ความรักที่มีขึ้นมา สักวันหนึ่งมันก็หายไป สิ่งที่เรายึดถือว่าเขาเป็นของเรานั้น สักวันหนึ่งเขาก็ต้องดับและหายไป สิ่งที่เราได้คือการลุ่มหลง ความทุกข์ การสร้างกรรมเบียดเบียนผู้อื่น ได้มาด้วยความลำบาก ได้มาด้วยกรรมชั่วที่เรากระทำเอาไว้ ซึ่งเราจะต้องได้รับผลของการกระทำนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงจำเอาไว้เถิดว่า บนโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้และแน่นอนเลย แต่สิ่งที่เราได้รับและนำมันไป อยู่เสมอไม่จบไม่สิ้นคือผลของการกระทำคือดีและชั่ว จงอย่าลุ่มหลงต่อสิ่งทั้งหลาย จนยอมทำความชั่ว เพื่อให้ตนนั้นได้สิ่งเหล่านั้นมาเลย เพราะมันเป็นเหตุของทุกข์ มันสร้างทุกข์ให้แก่ลูก จงทำแต่ความดีเถิด เพราะความดีนั้นเป็นสิ่งที่ค้ำหนุนนำพาเราให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด จงกระทำเช่นนี้ทุกๆท่านทุกคน ตลอดไป ลูกทั้งหลายจะพบแต่ความสุข สาธุ